วันนี้พาไปดูวิธีการทำแกงจืดวุ้นเส้นแบบเครื่องแน่นๆนะ ตอนเด็กๆเนี่ยนะ แกงจืดแบบเนี้ยกว่าจะได้กินต้องมีงานเท่านั้นนะ งานแต่งงานบวชหรืออะไรประมาณนั้นนะคะอ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนแล้วก็เริ่มส่วนผสมเลยนะคะ ส่วนผสมแรกอันนี้เป็นกระดูกหมูนะ ใส่ไปสัก 2-3 อันก็ได้นะคะ แล้วก็รากผักชีนะคะ 2-3 รากเลยใส่ไปนะ แล้วก็น้ำเปล่าใส่ให้ท่วมกระดูกเลยนะ แล้วก็ใส่เกลือป่นลงไปสักครึ่งช้อนโต๊ะนะคะอ่ะทีนี้เราก็ใส่ซุปก้อนหมูลงไปนะ สัก 1-2 ก้อนนะคะอ่ะโอเค แล้วทีนี้ก็นำไปตั้งไฟค่ะ ตั้งเตานะ ด้วยไฟกลางๆ เคี่ยวไปจนกว่ากระดูกหมูของเราจะเปื่อยนุ่มนะ ในระหว่างนี้เรามาทำขั้นตอนต่อมาใส่น้ำมันลงไปจ้ะ แล้วก็กระเทียมตำนะ แล้วทีนี้ก็ผัดกระเทียมให้หอมก่อน พอกระเทียมหอมเสร็จเรียบร้อยนะ ใส่หมูสับลงไปค่ะอ่ะ และทีนี้เราก็จะรวนหรือผัดหมูสับให้พอสุก และทีนี้ก็ใส่ปลาหมึกแห้ง กุ้งแห้งแช่น้ำให้นิ่มก่อนนะ แล้วก็เห็ดหูหนูดำนะคะ ฟองเต้าหู้นะ พริกไทยอ่ะ แล้วก็ซอสปรุงรสเนาะ แล้วสุดท้ายซอสหอยนางรมนะ ทีนี้ก็ ผัดส่วนผสมทุกอย่างนะ ผัดจนกว่าเขาจะมีกลิ่นหอมกลิ่นหอมแบบว่าอร่อยอร่อยอ่ะ ก็ถือว่าใช้ได้นะคะ ผัดไปเรื่อยๆเลยนะคะอ่ะโอเค พอเราผัดเสร็จเรียบร้อยนำไปใส่ในหม้อที่เราต้มกระดูกไว้เลยนะคะ และทีนี้ก็เราก็จะต้มไปจนกว่าหมูสับของเราเริ่มเปื่อยเนาะนะพอหมูสับหรืออะไรของเราเริ่มเปื่อยแล้วเนี่ยเราก็จะใส่ วุ้นเส้น อันนี้เป็นวุ้นเส้นแห้ง วุ้นเส้นอบแห้งนะ แช่น้ำให้นิ่มนะ ตัดเป็น ไม่ต้องยาวมากนะ เดี๋ยวมันจะพันคอเสร็จก็ตามด้วยต้นหอมขึ้นช่ายนะคะ แล้วทีนี้ก็ปิดเตาคนให้ ผักสลดแค่นั้นก็ใช้ได้แล้วนะ ก็อร่อยมากเลยนะคะ สูตรนี้ลองไปทำตามกันดูนะคะ ถ้าเกิดใคร อยากแบบว่าหาอะไรซดแบบร้อนๆแบบไม่ชอบกินข้าวอย่างเงี้ย อยากกินเส้นอย่างเงี้ย อันนี้เมนูนี้นะ แนะนำเลยนะคะ เด็กๆนี่หากินยากมากนะ กว่าจะได้กินนะ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะ โอเค งั้นถ้าเกิดใครชอบเมนูนี้นะคะ แม่โอก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่โอด้วยนะคะ งั้นเดี๋ยววันนี้แม่โอขออนุญาตไปรับประทานนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ